พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ น่าจะ กล้องส่องพระก่อน ปล่อยกี่องค์ครับพี่
สี่ครับ
สี่ ต้องเก็บแยกๆไว้ไม่งั้นนะเดี๋ยวหน้ามันบุบ อันนู้นอันนู้นยังไงครับนะยังไม่ปล่อยเหรอครับ
อันนี้ว่าจะเก็บไว้ลูกกระเดือก
อ๋อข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 อชมหน่อย <laughs> ชมโอ้ มีมีราคาในใจไหมครับอันนู้นนะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อันนี้อัน อ๋อองค์เดียวเหรอ อืม พระพระที่ต้องเห็นของจริงปัญหาคือกลัวนี่แหละพี่ไม่ใช่อะไร เราเชื่อใครไม่ได้แล้วเนาะพี่ว่าเอามาจากวัด <laughs> แต่พี่คนหนองไผ่อยู่ตรงนี้เอง
มาตั้งแต่วันแรกไม่มีคนเลย
อืม มันจบที่องค์พระครับ <laughs> พระแท้ครับ โอเค อันนู้นมีราคาไหม
ไม่มี
ยังเก็บไว้ก่อน
เท่าไหร่อะให้เท่าไหร่
อ่าพี่พี่เปิดดิพี่เปิดราคาเลย
ไม่รู้เลยอันนี้
<laughs> พี่พี่เปิดราคาดิ ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่จบ
พูดได้มันมีปัญหา ไม่ยาก
เผื่อมีลูกค้าไม่ใช่อะไร
มันพิมพ์เดียวกับองค์นี้ใช่ไหม
มันเป็นพิมพ์เดียวกันครับแต่ว่าความนิยมมันต่างกัน
มันมีกระเดือกใช่ไหม
อืมมันมันมันก็ไม่ใช่แต่ผิวอันนี้ดีกว่าชอบผิวอันนี้
อ่า อันนี้มันสวยดำ
อืมแต่กระเดือกตอนนี้ก็เห็นไหมเยอะไปหมด ถ้าถ้าถ้าไปหาที่ไหนใหม่ได้ก็ นี่แบ่งผม
มันหายาก
อืม กระเดือก แต่แต่เวลาทำหนังสือมาเขาเขาเขาก็ไม่ได้ทำเป็นพิมพ์กระเดือกนะเขาจะอยู่ในพิมพ์บีนั่นแหละแต่เอารูปกระเดือกลงลงลงไปด้วยนะผมผมขอชมที
อ่า
องค์นี้ นี่นะ องค์นี้ยังไม่ยังไม่ปล่อยนะครับ ถ้าราคาเนี้ยผมผม ผมอาจจะไม่ได้ขายก็ได้ อาจจะต้องเก็บไว้อะไรเงี้ย
เก็บไว้นะ
ช่วงนี้มันมันไม่เหมือนช่วงนั้นเนาะช่วงนั้นช่วงเราก็ต้องบอกตรง
ใช่ครับ ช่วงนี้ขาลง
เป็นผิวนี้นะดีเลย มีราคา <laughs> เต็มเต็มแล้วนะ <laughs> ผมผมก็กะแบบพูดให้มันเยอะๆเลยเนี่ย เพราะปกติถ้าผมซื้อผมต้องไปต่อ ปล่อยปล่อยไหม
ถ้าทั้งหมดเลย
ทั้งหมด ทั้งหมดเลยเท่าไหร่ ไปปิดครับ
โอ้อันนู้นสวย
ถั่วครับยิงมันพระมันไม่ค่อยสวยแต่พระมันแท้
ครับ
พระมันไม่สวยแต่พระแท้ มัน ผมมันขายง่ายแบบเราเราขายสบายใจไม่ได้ขายง่ายช่วงนี้ต้องยอมรับว่าขายยากเพราะว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนต่อไปจะขายง่ายไปโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเงินเลย
หายาก
มีตังค์ไหมเนี่ยโอเคครับ
กำลังจะถามว่าได้เอามาไหม
โอเคครับโอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย จบคลิป